ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกัน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกันจะมีเรื่องราวสำคัญใดๆเกิดขึ้นในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งดาวพุธหรือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรตกเรือนสุภะ สุภะก็แปลว่าความเจริญ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ ชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการที่เราแฮปปี้มีความสุข ซึ่งก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ดูรู้สึกว่ามันไปได้ดี มันไปได้สวยนะครับ เชื่อว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอุปสรรค แต่อาจจะมีเป็นบางเรื่องเท่านั้น แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว จะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้เชื่อว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จมีความเป็นไปได้ หรือถ้าจะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับคนที่มีอำนาจ คนที่มีศักยภาพมี power ก็สามารถที่จะคุยแล้วราบรื่น หรือคุยแล้วประสบความสำเร็จก็ถือว่าเข้าทางเรานะครับ แต่ถ้าโฟกัสไปที่เรื่องของงาน ตำแหน่งของดาวการงานคือดาวพุธ ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือน แน่นอนครับ คุณจะได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญจากหัวหน้าจากผู้ใหญ่นะครับ จากผู้บังคับบัญชาให้คุณได้ทำงานที่มีเกียรติ หรือได้ทำงานที่มีความรับผิดชอบสูง หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ถือว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณทำมา ในช่วงระยะเวลาหนึ่งถือว่าผลงานเข้าตา แต่ถ้าคุณทำงานแล้วอยู่ในช่วงทดลอง probation หรือช่วงทดลองงาน ตอนนี้คุณอาจจะได้ปรับเป็นพนักงานประจำก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นคนที่ทำงานประจำนี่จะเห็น ภาพเห็นคำตอบในระยะเวลานี้ว่าเรื่องของงานเราไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะหางานใหม่รู้สึกเบื่อกับต้นสังกัดเดิม ก็สามารถที่จะหางานใหม่ได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องตกงานหรือไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ถ้าคุณอยากจะไปหางานใหม่ที่มันดีกว่าเดิม ที่มันโอเคกว่าเดิม ก็สามารถที่จะมีงานใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณอยาก ทำธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีงานเข้ามาหลายจ็อบหลายอย่างนะครับให้คุณเลือกนะครับ คนที่ทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วได้เงินได้ทรัพย์ ผมมั่นใจว่าคนที่ เกิดในราศีนี้เอาทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา ตอนนี้เกี่ยงงานไม่ได้ และผมก็มั่นใจว่า ด้วยดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันทำให้ชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้เรื่องงานถือว่าไปได้ดี ถือว่าไปได้สวย สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้ที่อาจจะอึมครึมที่อาจจะดูไม่ชัดเจน หรืออาจจะดูแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องดี แต่ธุรกิจการงานของคุณที่อาจจะทำงานหลายจ็อบหลายอย่างเนี่ยมันกำลังไปได้ด้วยดีเลยทีเดียว ถือว่าเรื่องงานไม่น่าจะวิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้าง ตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ตอนนี้ก็โคจรไปตกในเรือนกัมมะ กัมมะก็แปลว่างานธุรกิจอาชีพที่สิ่งที่เราทำก็เชื่อมั่นว่าการเงินของเราก็ไปได้ดีด้วยที่ ดีเลยทีเดียว การเงินคงได้มาจากเรื่องของการงานล้วนๆ แสดงว่าโอกาสที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้เงินได้ทรัพย์มา มีโอกาสเป็นไปได้ และถือว่าในช่วงนี้การหมุนเงินการหาเงินยังไปได้ดี สภาพคล่องยังเหลือเฟือเลยทีเดียว คงไม่ได้ติดขัดอะไร ถึงแม้อาจจะไม่ได้เหลือมากมาย หรืออาจจะแค่พอดีพอดี แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำให้คุณต้องรู้สึกเครียดหรือกังวลใจนะครับ ก็ยังพอหมุนหรือยังพอหาได้ไปอีกนานหลายเดือนเลยทีเดียว ฉะนั้นเรื่องการเงินคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แต่เรื่องที่จะกระต้องกังวลใจมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ ที่ผมเห็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความรักนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนมีครอบครัวมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ในช่วงระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าชีวิตความรักของเรามันจะค่อนข้างแย่ลง ไม่ได้ดีเลย มีแต่ปัญหา เพราะว่าดาวพฤหัสหรือดาวความรักเนี่ยตกเรือนอริ อริก็แปลว่ามีปัญหาความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกัน หรือความอดทนของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันนะครับ มีความอดทนน้อย แล้วก็อาจจะเกิดเอฟเฟกต์ หรือบางคนอาจจะมีความทุกข์เรื่องแฟน เพราะว่าแฟนอาจจะมีปัญหา มีความเครียด มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาเรื่องข้อต่างๆ ก็เลยเป็นกังวลใจนะครับ หรือไม่ก็ คุณกับแฟนคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน จึงอาจจะเกิดความเป็นห่วงเป็นใย เกิดความคิดถึงกันมากเลยทีเดียว ฉะนั้นปัญหาเนี่ยยังเป็นไปอีกนานเลยทีเดียว ฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่า ในช่วงนี้ดาวความรักเสีย แต่ถ้าคุณอยากจะให้ความรักมันดี ก็มีวิธีนะครับ ติดต่อมาหาผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้ เพื่อจะทำให้ปัญหาของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจากหนักเป็นเบาหรือจากเบาอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ มันพอจะมีวิธีที่จะทำให้ความรักของคุณคงสภาพเดิมหรือดีหรือกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ในช่วงนี้ถ้าเราปล่อยให้ ระยะเวลามันผ่านไป คุณก็อาจจะต้องอดทนรอนะครับ อย่างน้อยจนถึงกันยายน เพราะว่าดาวความรักมันเสีย มันทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจและก็มองดูอย่างสมเหตุสมผลหรือใช้ชีวิตอย่างรอบคอบหรือใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญหามันก็จะไม่มากมายเกินกว่านี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักล่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความระแวงหรือความกังวลใจที่อาจจะมีมือที่สามเข้ามา ก็ต้องกังวลใจในเรื่องเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่ถ้าสำหรับคนโสดนะครับ คนที่กำลังจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง ชั่วโมงนี้อาจจะยัง เจอคนที่ไม่อกยังไม่ค่อยโอเค ยังไม่ถูกใจสเปคอาจจะได้ แต่ว่าในคุณสมบัติข้ออื่นอาจจะไม่ผ่าน ก็ทำได้แค่ลองเปิดใจคุยไปก่อน อย่าเพิ่งผลีผามใจร้อนที่จะรวบรัดตัดตอน เดี๋ยวเกรงว่าจะได้คนที่ไม่ดีเข้ามาแล้วจะต้องมานั่งเสียอกเสียใจในภายหลังนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องความรักผ่านไปแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ลุงป้าน้าอาที่เป็นคนในครอบครัวเครือญาติของเรา ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเคราะห์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไว้บ้าง เพราะตำแหน่งดาวญาติผู้ใหญ่ตกเรือนเสีย มีโอกาสที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจ และยิ่งสำคัญตอนนี้โควิดยังระบาดอยู่ ก็ต้องพยายาม safety ตัวเองไว้ให้มาก มิฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเกิดไปอยู่ในสังคมหรือเดินทางไปสถานที่ใดต่างๆ อาจจะติดเชื้อติดโรคขึ้นมา ก็จะทำให้คนในครอบครัวรวมทั้งตัวเราก็พลอยแย่กันไปด้วย ฉะนั้นต้องระมัดระวังคนแก่คนเฒ่าคนป่วยในครอบครัวของเราด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็คิดว่าพอได้อยู่ เพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภหรือดาวพระเกตเนี่ยทับลัคนาเราถือว่ามีโอกาสที่คุณจะเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่โอกาสที่จะได้มันมา มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดก็มีโอกาสได้ แต่ถ้าคุณคาดหวังไว้เยอะๆ มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยของคุณคงไม่น่าจะมีอะไร คงอาจจะใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HORO วี ไอ พี underscore เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ปราศจากโรคภัยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ